ลองอีกทีครับ ครับผม สวัสดีครับผมจากสำนักแต่งGODTOWAนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีการทดสอบนะครับ เรื่องของ ฟิล์มนิรภัยนะครับ จะมาเปิดตัวหรือจะมาปิดตัวนะครับ ฟิล์มนิรภัยกันนะครับวันนี้ เราจะมีทดสอบนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีลูกค้านะครับที่มา ใช้บริการนะครับที่มาเปลี่ยนชุดลำโพงอัลพายมาร่วมทดสอบกันด้วยนะครับว่า กระจกนะครับที่เราติดฟิล์มนะครับอันนี้เราลงทุนเองนะครับ ก็คือที่ติดฟิล์มนะครับจะมีการทดสอบว่าทน เรื่องของแรงกดดันนะครับเรื่องของการทุบนะครับได้ระดับไหนนะครับซึ่งฟิล์มตัวนี้ผมก็มีติดตั้งแล้วนะครับที่ รถของผมเองนะครับผม ซึ่งก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ แต่ มีเรื่องของตัว กันนะครับ เป็นฟิล์มนิรภัยด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเชิญลูกค้ามาก่อนนะครับผมระหว่างรอ นะครับวันนี้มีของเด็ดๆสนุกมันๆแน่นอนครับเพราะเราทุบราคาไปหมดแล้วครับวันนี้ขอทุบกระจกแทนบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มนะครับผม ตัวนี้นะครับ เราก็จะมี คุณสมบัตินะครับก็คือเป็นฟิล์มนิรภัยแบบเซรามิก เป็นฟิล์มที่มีความหนานะครับถึง 4.9 มิลนะครับ ก็คือ ช่วยเรื่องของรับแรงกระแทกนะครับแรงที่ปาเข้าไปนะครับผม แล้วก็ ถ้าเป็นเซรามิกแล้วก็คือ ฟิล์มเนี่ยถ้าเรามองข้างนอกมันจะมืดนะครับแต่ข้างในมันจะสว่างนะครับผม ก็คือข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ของฟิล์ม ก็คือเรื่องของ การกันกระแทกนะครับเรื่องของหินนะครับเพื่อลดอาการนะครับเวลาหินโดนเข้ามานะครับก็จะช่วย protect ได้ ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นฟิล์มนิรภัยนะครับ ที่ช่วยเรื่องของ กันความร้อนนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างในห้องโดยสารนะครับแม้กระจกจะมืดนะครับแต่เมื่อเราอยู่ข้างในแล้วเราสามารถมองข้ามไปได้นะครับ ซึ่งถือว่าก็เป็น ฟิล์มเทคโนโลยีใหม่นะครับที่มาจากอเมริกานะครับผม ซึ่งช่วยในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับเรื่องของ เพิ่มความเย็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์สำคัญเหมือนกันนะครับ เราก็มี เครื่องทดสอบนะครับเรื่องของ วัสดุของฟิล์มเนี้ยว่ากันความร้อนได้ระดับไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมมาเล่าประวัติก่อนเนาะฟิล์มนิรภัยนะครับ คือฟิล์มที่ผ่านขั้นตอนการผลิตแบบเดียวกับฟิล์มกรองแสงรถยนต์หรือฟิล์มอาคารทั่วไปครับ แต่มีความแตกต่างกันคือเพิ่มชั้นโพลีเอสเตอร์นะครับ และปริมาณกาวชนิดพิเศษ ที่มีคุณสมบัตินะครับในการยึดติด อย่างเหนียวแน่นนะครับให้มากกว่าพวกชั้นฟิล์มทั่วไปนะครับการเพิ่มชั้นฟิล์ม ไอตัวโพลีเอสเตอร์เนี่ยครับ มันก็จะทำให้ระดับความแข็งแรงทนทาน ที่ต้องการของฟิล์มนิรภัยครับคือจะเพิ่มให้กระจกธรรมดานะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและ ลดแรงกระแทกนะครับจากวัสดุภายนอกได้นะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับที่บนท้องถนนนะครับหรือการขว้างปานะครับ ของแข็งนะครับได้นะครับผมฟิล์มนิรภัยนะครับมีคุณสมบัตินะครับช่วยยึดกระจกที่แตกเอาไว้ด้วยนะครับขึ้นอยู่ที่ความหนาของกระจกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆนะครับว่า ฟิล์มนิรภัยนะครับจริงๆแล้วมันก็คือเป็น ฟิล์มทั่วๆไปนะครับแต่มันเพิ่มนะครับ ชั้นโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็กาวนะครับเพื่อประสานกระจกให้มันแน่นขึ้นเพื่อป้องกันการแตกของกระจกนั่นเองนะครับผมแต่คราวนี้ก็อยู่ที่เทคโนโลยี แล้วก็ความหนาของฟิล์มนะครับ ว่าจะช่วยได้ระดับไหนนะครับผม ซึ่งถามว่ามีดีกว่าไหมก็ดีกว่าครับผมถึงน้อยก็เพิ่มความมั่นใจครับปลอดภัยมากกว่าเดิมนะครับผม นะ อันนี้ซ้อมๆก่อนอันนี้ก็คือเป็นไม้นะครับ อันนี้คือเป็นไม้อันนี้คือ ขั้นแรกเพราะว่าถ้าไปทุบเหล็กเลยกระจกแตกขึ้นมาผมก็ไม่ได้เล่นต่อนะครับ ก็ขอเป็น step แรกก่อนขอเป็นไม้นะครับ อันนี้คือเราทุบจริงนะครับแล้วเดี๋ยวเรา อันนี้คือ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับไม่ต้องตกใจลูกค้าบอกเฮ้ยทุบไม้ มันก็ไม่แตกอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยเล่นเป็น step ไปเรื่อยๆนะครับมีค้อนนะครับ มีประแจ มีหินนะครับ มีเหล็กนะครับ แต่ตัวนี้เรามาทดสอบ เบื้องต้นเป็น step ไล่ไปก่อนครับ เพราะเดี๋ยวถ้าแตกแล้วเดี๋ยวไม่สนุกครับผม เดี๋ยวรอลูกค้า มากันก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนเดี๋ยวเราดูนะครับ
เชิญชวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับพี่
ยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากดูนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ นี่อันนี้ปาไปก่อนเล่นๆก่อนนะครับ ปาหินไปก่อนเดี๋ยว เป็นรอยไม่มีปัญหาเพราะว่าเราคือเป็นฟิล์มนิรภัย คือป้องกันไม่ให้กระจกแตกเนาะ รอยมันเป็นปกติอยู่แล้วครับ แต่อันนี้เรามาดูกัน ว่า ตัวฟิล์มนิรภัยตัวนี้ ใช้ดีไหม ถ้ามันตอบโจทย์ได้ เราก็จะขอเป็นสปอนเซอร์นะครับ เพื่อทำราคาพิเศษนะครับเพื่อเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ฟิล์มตัวนี้ มันดียังไงบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ขอคุยเรื่องของ ตัว นิรภัยตัวนี้ก่อนนะครับผม ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุย เรื่องยางกันหน่อยนะครับเรื่องยางรถยนต์ของเรานะครับ เรื่องยางรถยนต์ของเราระหว่างรอ ลูกค้าเข้ามานะครับดูเรื่องของตัวฟิล์มนิรภัยเรื่องการทดสอบนะครับ เราจะมาคุยเรื่องยางนะครับ ในเบอร์ของลูกค้านะครับ หลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าอย่างเบอร์ยางก็คือ 235/15 10 R18 เนาะก็คือเป็นหน้ากว้างนะครับความสูงของแก้มยางก็คือ50 R18 ก็คือเส้นรอบวงนะครับ แต่ ลูกค้าจะไม่ค่อยสังเกตว่ามันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ ตัวเลขอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้มีคู่มือด้วยเนาะ อันนี้เป็นความรู้ทั่วไปแล้วกันเนาะเป็นทิปเล็กๆตัวเลขอยู่หลัง เลขเส้นรอบวงขนาดล้อนะครับ เป็น82นะครับ หรืออย่างตัวนี้เป็นเลขอะไรครับ97นะครับมันคือค่าอะไรนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวเลขนะครับ อย่างตัวเลขเนี่ยครับถ้าอย่างตัวนี้คือ97 97ก็คือค่าอัตราบรรทุกสูงสุดนะครับของยางรถยนต์นะครับ97นะครับ97ก็คือมันจะแทนค่าว่า รองรับน้ำหนักได้ต่อยางนะครับ730นะครับ ครับเนี่ยครับมันจะมี ค่านะครับ 97 ของคันนี้เนาะ730นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นความรู้นะครับเบื้องต้นนะครับแล้วภาษาอังกฤษตัว V ก็คืออัตราความเร็วของยางรถยนต์นะครับ ที่จะมาช่วย เรื่องของบอกความเร็วนะครับว่ายางตัวนี้ ใช้ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับผมอย่างตัว V นะครับผม ก็อยู่ที่240นะครับมาความเร็วนะครับ อะไรนะครับ ใช่ครับเส้นรอบวงครับผม ตัว V นะครับผมก็คือ ความเร็วอยู่ที่ ไม่เกินนะครับ240นะครับก็คือสามารถรองรับความเร็วนี้ได้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นทิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การดูค่าน้ำหนักรถบรรทุกนะครับเพราะว่าบางครั้งรถตู้เราไปใช้ยางรถเก๋งเนาะเราก็ดูเรื่องของ ตัวอัตราการบรรทุกนะครับตัวเลขนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับอย่างน้อยรถตู้ก็น่าจะรองรับสัก ต้อง95ขึ้นไปอะครับตัวเลขนี้ กำลังดีครับผม อย่างตัวนี้97ก็โอเค นะครับผม ก็เข้ากันมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว พี่ อยากลองไหมครับ มา พี่เขา ทดสอบเลยครับ เอาแบบเบาๆไปก่อนนี่พี่เขามาทดสอบ เป็นสักขีพยาน หินไปแล้วครับ เหล็กก็ได้ครับ เหล็กเนาะลองดู วันนี้นะครับ ดูเอาใจครั้งไหนได้หมดครับพี่ ครับผม อ้าวโอ้โห ไม่แตกครับ อ้าวเหรอ โอ้โห อ๋อโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยเจ็บไม่แตกครับ ตกใจโอ้ยโอ้ยเสียวอย่าเพิ่งแตกนะเราเปิดตัวได้เราเปิดตัวได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวดูค้อนนี่คืออันดับสูงนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวช่วยด้วย เดี๋ยว เปล่าเดี๋ยวไม่ได้โชว์พี่เล่นกันแรงเต็มเดี่ยวเลยโอ้โห ลองอีกทีครับเอา ครับผมโอ้ยโอ้ถ้าเป็นด้านกลมมันอาจจะนั่นแต่ถ้าเป็นด้านไอ้นี่ถือว่าไม่แตกเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบคมไง โอเค อันนี้ก็คือทดสอบ อันนี้คือเรื่องของฟิล์มนิรภัยนะครับ อย่างน้อยก็ถือว่า ทุบเนี่ย ถ้าเป็นด้านแบบ ตัวนี้เนาะ ทุบเนี่ยก็ถือว่าแบบโอ้โหแรงมากแล้วเราใช้หินใช้อะไรนะครับ
ไม่ข้อดีคือถ้ารถ
ครับผมอันนี้คือด้านกลมที่พี่เขาทุบนะโอเค ก็สำหรับคนนะครับ ที่สนใจนะครับเกี่ยวเรื่องของ ตัวฟิล์มนิรภัยนะครับผม ก็สามารถได้นะครับที่สำนักแต่งGODTOWAนะครับผม ตัวนี้เราก็มี รถตัวอย่างให้ชมกันนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือคุณสมบัติของฟิล์มเนาะ ตัวฟิล์มนิรภัย ใสเลยเนาะ แต่ข้างนอกมืดนะ มองมืดเลยนะครับ ตัวนี้ผมติด3บานนะครับผม ซึ่งฟิล์มนิรภัยก็มีหลายแบบมีติดข้างนอกกับติดข้างในเนาะแต่ตัวนี้ก็คือเหมือนกับติดฟิล์ม เหมือนกับฟิล์มปกติได้เลยแต่เพิ่มความหนาที่มัน ทนทานมากกว่าเดิมนะครับผม ดูนะครับภายนอกมืดนะครับ ดูมืดเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ ภายนอกมืดนะครับ ภายใน เปิดมาดูแล้วนะครับ สว่างนะครับผม มีคนโทรมาหา ครับผม ภายในสว่างนะครับ ก็ลองดูนะครับ โหอันนี้คือ ทุบไปเลยนะครับ อ๋อปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อเป็นเม็ดข้าวโพดเหมือนกันครับอย่างน้อยเราก็รู้ว่า กระจกของเราที่แตกไป ก็เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมต้องหากระจกมาหลายๆบานครับ <laughs> ใครทุบแตก ได้ลด 50% ทุบไม่แตกจ่าย 100% <laughs> ก็เดี๋ยว เราจะไปสัมภาษณ์พี่เขาแล้วกันเนาะ ว่าที่พี่เขา ตีแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเขาทดสอบไปทั้งเหล็กเนาะ มีค้อน แล้วก็ไม้นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขา เมื่อกี้ของพี่ทุบไปกี่อย่างครับผม
มี เหล็ก
เหล็ก
หนึ่งอันนะครับ
เหล็กทุบเต็มแรงไหมเต็มข้อไหม
เต็มแรงเลยเต็มแรงเหล็กไม่แตก
เต็มแรงเลยนะ ผมก็ตกใจแล้วตอนนั้น นะครับ
สองก็คือใช้ค้อน
ค้อน
ค้อนจะด้านหัวมน
หัวมน
ไม่แตก
หัวมนไม่แตก
นั่นก็เต็มแรงเหมือนกัน
อ๋อหัวมนไม่แตกแต่หัวกลมนี่ตายกันอีกเลย
นะ หัวแหลมๆเนี่ยนะมันอาจจะมีแรงเจาะ
อ๋อครับผม
ทำให้มันทะลุไปได้
อ๋อแต่
แต่ถ้าหินไม่แตก
หินก็ไม่แตกนะครับอ๋อ
ก็ ถือว่า
ก็เดี๋ยว
ก็ดีใช้ได้
ก็คือว่าช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งอะเนาะ
แต่ถ้ามองในแง่ดีว่าถ้ารถเราลงน้ำเอาแหลมๆทุบออกมาแตก
โอเค
แนะนำแตก
โอเค พี่เขาก็มาช่วยเราทดสอบนะครับเต็มแรงเต็มข้อครับเราก็ตกใจไปหลายดอกเหมือนกันนะครับ ยังไงก็สนใจก็สอบถามได้นะครับแต่ข้อดีจริงๆคือเรื่องของมันกันความร้อนได้ด้วยแหละ กันความร้อนได้ดีกว่าบางยี่ห้อที่มีชื่อเสียงด้วยเพราะอะไร พาไปดูแล้วกันเนาะ เพราะเรามีเครื่องทดสอบไง คือประเด็นคือ เราไม่ใช้ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไสยศาสตร์ หรือความรู้สึกแล้วกันเนาะ แต่เราใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ที่มันสามารถ ทดสอบได้ นะครับ ก็ อย่างฟิล์มเนี่ย ผมพามาดูก่อน นะครับ นี่คือ อันเนี้ย อยากให้พี่เขาช่วย test ก็ได้อย่างเงี้ยคือมันร้อนไม่มีกระจกเปล่าเนาะ ไม่มีแสง อันนี้ ร้อนนะพี่ช่วยเป็นหน้าไม้ผมหน่อยเดี๋ยวผมกดให้ ลูกค้าเหมือนกันนะอันนี้ไม่เตรียมนะครับอันนี้พี่ลองกดดูครับ ปึ๊บ รู้สึกยังไงครับ
ร้อนๆอุ่นๆนะ
ร้อนๆนะ แต่ถ้าสมมติเราติดฟิล์ม นิรภัยไปเดี๋ยวลองพี่กดดู ฟิล์มเหมือนกัน คือร้อนหรือไม่ร้อน
ไม่ค่อยร้อนครับไม่ร้อนเลย
ไม่ค่อยร้อนเลยไม่ร้อนเลยนะครับสลับกันเผื่อไฟอันนี้มัน เผื่อผมเอาไฟหลอกพี่ไงถูกไหม ลองกดดูได้เลยครับพี่ เป็นไงบ้างครับ
ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนนะครับเห็นไหมครับ
ไม่ร้อน
ก็คือตัวนี้ ร้อนเหมือนกันเนาะถ้าไม่มีตัวฟิล์ม ก็คือว่าผ่านนะครับเพราะว่าหนึ่งเราก็คือป้องกัน ความร้อนนะครับ สำคัญอันนี้คือตัวไฮไลท์นะครับ นะครับอันนี้ก็คือให้พี่เขาทดสอบนะผมไม่ได้ไอ้นั่นนะ พี่เขาเข้ามาใช้บริการที่เรา คราวนี้เราก็เลย ขอความช่วยเหลือพี่เขาเลย เป็นหน้าหมาให้นะ ซึ่งมันก็เป็น เทคโนโลยีใหม่จากที่อเมริกาซึ่งบ้านเราก็ยังไม่ค่อยมีเจ้าไหน นำเข้ามาครับแต่สำหรับรถ Alphard Vellfire แล้ว กระจกบานหน้ามันค่อนข้างใหญ่นะครับผม ใหญ่มากนะครับแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้ไป 1-3 ปีเฉลี่ย แต่ก็ 70% นะครับ โดนของแข็ง ร้าวแตกโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสัก 70-80% นะครับถ้ามีฟิล์มนิรภัยได้ก็สามารถช่วยให้เราอุ่นใจมากกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวพวกรถบรรทุกนะครับ <laughs> ที่จะมีเศษหิน กระเด็นใส่นะครับผม โอ้แต่กระจกผมไม่ได้เทสเลยพี่เขาเล่นผมปะ โป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับ แต่ฟิล์มอย่างอื่นมันก็ยังเกาะอยู่ นะครับ นี่ครับที่พี่เขา โป๊ะเลยนะครับผมร่วงเลยครับกระจกผม <laughs> ไม่เทส นะครับเดี๋ยวผมซื้อมาใหม่ครับไม่ต้องกลัว ก็เดี๋ยวซื้อมาทดสอบกันนะครับ เอาแบบปลาแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ วันนี้ สำนักแต่งก็จะว่านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ ถ้ายังไงนะครับ เราก็จะมี ไลฟ์สดนะครับทุกๆวันนะครับมาให้ชมกันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ได้ดูไลฟ์สดวันนี้แล้วนะครับสนใจสินค้านะครับยังไงก็สามารถ ล็อกได้นะครับโดยการ พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเฉพาะวันนี้นะครับภายในวันนี้นะครับเท่านั้นนะครับผม ยังไงนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ที่สำนักแต่งGODTOWAด้วยนะครับ แล้วเราจะมีกิจกรรมดีๆครับอย่างอื่นมาเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ มือใหม่หัดไลค์ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ